สวัสดีเพื่อนๆสาวกคาราโนกันด้วยนะครับ ช่วงนี้เจอกันบ่อยนิดนึงนะฮะผมทำการไต่ rank ขึ้น Conqueror แล้วนะครับ อยู่ที่ สิบแปด แต้มนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ combo ที่ผมใช้ในการไต่ rank ขึ้น Conqueror นะครับ เพื่อนๆทางบ้านที่ยังไม่ con ก็จะได้ลองเอาไปเล่นกันดูนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปชมในเกมกันเลยครับ เอาละครับ เปิดมาถึงก็เจอฟลอเรนติโนเลยนะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีครับ อ่า เทคนิคการเล่นไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เจอฟลอเรนก็หยิบมาเลยครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเล่น combo อะไรก็ตามแต่ควรจะต้องมีตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะ อ่า นี่ครับ เคล็ดลับของ rank con นะครับฟลอเรนติโนครับ ช่วยช่วยได้เสมอ ก็เดี๋ยวเรามาดู item ชิ้นแรกกันนะครับ ว่าจะได้เป็นอะไร โอ้โห อมยิ้ม เชี่ย ถือว่าเป็น item ที่ โง่อยู่นะครับ แต่ก็อ่ะ ให้โอกาสให้โอกาสเขาหน่อย จริงๆอะผมอยากจะ เล่นหมากยอมแพ้เนี่ย แต่ผมเสียดายฟอร์เรนจังเลย สู้ไปก่อนแล้วกันนะ ผมเสียดายฟอร์เรนอะโอเค นี่ครับ ถ้าเราชนะปุ๊บใช่ไหม เราขายหมากเลยครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็น ยี่สิบ เหรียญพอดีเป๊ะ นะฮะ เก้าบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบหก จริงๆเราต้องได้มากกว่า ยี่สิบหก นะ ถ้ามันได้ ยี่สิบหก แปลว่าเกม เกมกาก ผมบอกเลย จริงๆเราได้มากกว่า ยี่สิบหก เราได้ ยี่สิบเก้า นะครับ จริงๆแล้วอ่ะ อ่า ถูกต้อง เราได้ ยี่สิบเก้า โอเค เอ่อ เมื่อกี้มีคนยอมแพ้ไป Open Fort อยู่ทั้งหมด เยอะอยู่นะ Open Fort เยอะอยู่ Open Fort หกบ้าน เอ้ย เจ็ดบ้าน อ่า ไม่ใช่เลย ห้าบ้าน นะครับ Open Fort ห้าบ้าน เราเจอเป็นหนึ่ง เราเหลืออีกสี่ โอเค เจอ Open Fort อีกหนึ่ง หวังว่าจะไม่เจออีกสองบ้านนี้นะ เพราะว่าสองบ้านนี้นี่แบบ เขาใส่ใส่หนักจัดเต็มมากเลยอะ สองดาวอะ บ้านนี้สามดาว เอ่อ สาม สามตัว สองดาวสองตัว อันนี้สองดาวสามตัว ถ้าผมเจอยังไงผมแพ้แน่นอน ขอให้เจอคน Open Fort อีกหนึ่งรอบเพ้อสาธุ อันนี้เขาเรียกว่ารักไก่เว้ย คือในขณะที่คนอื่นเขาไม่ลงตัวกัน กูลงตัวแค่นิดเดียว เนี่ยผมเสียดายฟอร์เรนไง มันสองตัวแล้วอะ ถ้าจะแบบขายทิ้งก็แบบ เคล็ดลับความเก่งอะก็คือฟอร์เรน เว้ย
Shall I compare thee to a summer's day?
คือถ้ามีฟอร์เรนนะ อยากให้เก็บเอาไว้นะครับ มัน มันดีมากๆเลย อืม อ่ะ ขอให้เจอคน Open for อีกหนึ่งที โอ้โห ได้เจอที่หนึ่งไง แบบจัดเต็มไง
Hmm, the fragrance of romance is truly intoxicating.
รอบเนี้ยเราแพ้แน่นอนเว้ย ไม่ต้องสืบเลย เพราะว่าเขาหมากเขาแบบแน่นมากอะ เออไฮยาเตะสมุดเขียว เออ บ้าบอ โอเค
The door to another dimension opens now!
แล้วก็ นี่ครับ หลังจากที่เราเข้าเว็บนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แบบแพ้ต่อเนื่องหรือว่าชนะต่อเนื่องนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เราได้มาคือฟอเรนสองตัวใช่ไหม แล้วก็
This is the source of all.
พยายามเล่น เป็น นอร์แมนนะครับ ผมจะรีหาก่อน โอเค
Battle is life.
อ่ะ ที่เหลือก็ขายทิ้งนะฮะ ให้เงินมันเป็นสี่สิบเหมือนเดิม บีทยังไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นเกมอยู่ โอ้โห ไอเทมผมไม่ค่อยดีเลยฮะ ไอเทมผมต้องต้องไปเล่นบีทนะเนี่ย สองชิ้นนี้มาแบบว่าแห้งๆเลย แต่ว่าเราได้เป็นคิวเลนมานะครับ
I
อีกหนึ่งตัว
am heaven's will.
คิวเลนก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะฮะ
You have no idea.
ในช่วงต้นเกม ใส่คู่กับ amulet เนี่ยโคตรเถื่อน โคตรเดือดอะบอกเลย เอ้ยไม่ใช่ amulet พูดผิดมันอะไรวะ อมยิ้ม อมยิ้ม พูดผิด ไอเทมโง่ๆมันคล้ายกันไง amulet กับอมยิ้ม <laughs> คือมันเกี่ยวกับการเด้งเลือดเหมือนกัน ผมเลยจำผิด แต่ถ้าให้เทียบแล้วนะ ระหว่างอมยิ้มกับ amulet ผมผมชอบ amulet มากกว่า amulet ดีกว่านะครับ amulet มันมันได้ถึกด้วยไง เออ แล้วก็เด้งเลือดด้วย อันนี้คือต้องตีนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เน้นไปทางเวท ด้วย
The door to another dimension opens now!
โอ้ นี่เขาเล่นเขาเล่นลูซิกเขาเล่นลูซิกกันนะถ้าเจอพวกลูซิกเยอะๆเนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะ เราเราก็เร่งอันนี้ เลยเว้ย
What is my target?
เราก็เร่งเร่งตบอะตบให้ยับเลย โอเค ผมจะพยายามไม่ไปเล่นไอ้นี่นะ ผมจะพยายามไม่ไปเล่นบีทนะครับ ผมก็เลยเก็บดาซี่เอาไว้สองดาวเลยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะได้ไปขึ้นเป็นฟอร์เรนนะฮะ ฟอร์เรน support โอเค
Who wants to play a game?
เอาเวลได้นะ
This is the source of all powers.
เอา เอาสองดาวเข้าเข้าเล่นเลยอะ
Do you need a friend?
เอาสองดาวไปเล่นเลยอะ damage มันหนักอยู่ rank breaker เราอยู่ไหน อยู่นี่ โอเค อืม อืม ก็คือถ้าใครที่แบบว่าลงหมากไม่แน่นพอ เราตบให้แบบ เราตบให้เขาเสียเลือดเยอะๆไปเลยเว้ย โอ้ อันนี้ผมน่าจะแพ้นะ ขายมาครับ ให้เงินสี่สิบนะฮะ อ่า
Speak my true name.
แล้วค่อยรีครับ
I dare you.
เวลาเล่นน่ะ พยายามซื้อหมากเอาไว้ก่อนนะ แล้วค่อยกดรีนะ จะดีกว่า
I am heaven's will.
อืม อยากได้แอนเนสจังเลย ต้นเกมเนี่ยมีแอนเนสถือว่าดีมากเลยนะ โอเค ไม่เป็นไร หมากเรามันยังไม่สามารถที่จะเก่งกว่านี้ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าหมากแถวหลังเนี่ย ขายไปแล้วไม่สามารถขึ้นเวลได้ก็ยังไม่ต้องขายหรอก ยังไงเงินเราก็ดองไว้อยู่สี่สิบนะฮะ ตอนนี้เริ่มสู้ไม่ค่อยได้ละ เริ่มหมากก็เริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไร หมากก็เริ่มแบบ คงที่แล้วอ่ะ มัน มันยังไม่มีอะไรมาเพิ่มอ่ะ แต่สิ่งสำคัญก็คือ เลือดเรายังอยู่บนๆอยู่นะครับ เออ คือเกมนี้เนี่ย ในช่วงท้ายเกมอ่ะ เลือดที่เยอะกว่าย่อมได้เปรียบถูกไหม หมายความว่า คือบางทีอ่ะ แพ้ต่อเนื่องอ่ะ มัน มันก็ดี มันก็รวย แต่ แต่ว่าข้อเสียก็คือ สมมติถ้าเราแบบไป ไปเจอพวกม้าดีดๆอย่างเงี้ย แล้วมันเสมออ่ะ คนที่เลือดเหลือเยอะกว่าจะได้เปรียบมากๆเลย นะครับ ผมก็เลย
Crashing waves and blood splatter!
อยากให้ เพื่อนๆเหลือเลือดเอาไว้เล่นหน่อยนะ โอเมนว่ะ
Relax. I want this.
เอาฟอร์เรนไปสู้หน่อย ตัดเลือดน้อยๆอืม เราก็ยังคงเจ็บอยู่เนาะ
I feel alive.
อ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเลือกเจ็ดละ อันนี้เราแพ้ต่อเนื่องเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไร อืม อ่ะ ถ้าผมขายคิวเลนผมจะขึ้นเจ็ดได้เลย โอเค เอาสองตัวนี้ลง
Mercy's only for the deserving.
ผมไม่อยากไปบีทเลยนะ อื้อหือ ไอเทมต้องไปบีทว่ะ ไอเทมคือคือเล่นได้แค่บีทแหละ <laughs>
Magic pervades everything.
I'm crazy, like a fox.
I feel alive.
นะ โห หยาบจัดเลย
The sun shall vanquish darkness.
เอารอเลือกทูเลนมาช่วยก่อน
My vigil shall never be broken.
ฟอร์เรนนี่แม่ง ขายฝันกูจริงๆ
My vigil shall never be broken.
บีก็ต้องไม่ใช่ยอนด้วย ยอนคือจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเรา มีตัดเลือดแล้วนะครับถึงจะเล่นยอนแล้วไหว ถ้าไม่มีตัดเลือดเนี่ยเล่นยอนไปก็ลำบากอยู่ดี ถ้าเป็นบีทฟอร์เรน โอ้ทำไมผมไม่ได้ฟอเรนติโน่สองดาวเลยวะอุตส่าห์ขึ้นมาไวมากเลยนะฟอร์เรนเนี่ย เราอุตส่าห์ได้ฟอร์เรนไวมากเลยนะเว้ย แต่เราไม่ไม่สองดาวอ่ะ เสียใจว่ะ โหแล้วก็ไม่เจอด้วย
How may I help you?
โอ้โห ไอ้เหี้ย จนครบแล้วเนี่ย บีทกูอะ
The
I am
I will see my
only the
Catch me if you can!
Trust only strength!
Another dimension opens.
ครบแล้วเนี่ยหกบีทแล้วเนี่ย บอกเลยมึงจะแทงไหม โอ้ย สองดาวแล้วไอ้เหี้ยโคตรนานเลยกว่าจะสองดาวได้พอเลยเลย
This world will be purged.
อืม ขึ้นแปดเลยดีไหมเล่นหกบีทไปเลย
Trust only strength!
The flowers are cheering on my arrival. Don't you think it's a sign?
อ่ะ เดี๋ยวชีวิตจะดีขึ้น ขายตัวที่ไม่ได้ใช้ออก
Opens now.
โอ้โห ฟอร์เรนเขาเถื่อนจัง หรือยังดีเคสได้แปลงร่างอยู่ อย่าบอกนะว่านี่คือไฮยาเตะสมุดเขียวอะนั่นไง เฮ้ย โอ้โห เกือบเคลียร์ได้หมด ดีขึ้น ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ ดี
How may I help you?
นาคอสตอนนี้ก็ จริงๆ นาคอสตอนนี้ ยัดขึ้นสองดาว แต่เราไม่มีเพต้าอีกอะก็ลำบากอีกอยู่ดี เดี๋ยวรอเพต้ามาก่อนแล้วกัน ค่อยยัดนาคอสสองดาว เพราะว่าตอนเนี้ยเราเราต้องใช้แล้วเว้ย บัตรอะ ถ้ายังงกบัตรอยู่อะ แห้งแน่ โอ้ย เฮียย้อน ไม่เป็นไรเรามีก่อเกิด อื้อหือ ก่อเกิดยังไม่ไหว โอ้ย เจ็บว่ะ เพต้ามา
Magic pervades everything.
ผมต้องการเพต้าด่วนๆเลยว่ะ มีโอกาสอีกเวฟนึง
The sun shall vanquish darkness.
สิบอ๋อ เหลือสิบตัวเหรอ
How may I help you?
เมื่อฟอร์เรนเอาออกแล้วอ่ะ แล้วก็ไปเล่นเพต้ากับนาคอส หกบิตน่าจะไหว
I help you.
ต้อง ต้องนาคอสสองดาวอ่ะ ไอเทมพลังงานไม่มีเลย ตัดเลือดก็ไม่มี เยบอดำก็ครอบโง่อยู่นั่นน่ะ นี่เราแพ้ต่อเนื่องเจ็ดรอบเลยเหรอวะ เชี่ย เชี่ยนะไอเทมกูเฮี้ยมากเลย ขอเพต้าหน่อย
Fire.
ไม่ไม่ไหวแล้ว ต้องต้องไปแล้ว
I want this to be fun.
ถึงแม้ว่าจะไม่อยากเล่นก็เถอะ อืม
The universe unfolds around me.
อ่ะ ไม่มีพลังงานเลยอะ นาคอสผมแม่งแห้งจัดเลย ลำรัวๆ ตื่นมาก็ลำโอ้โห ลำรัวขนาดนั้นกูยังไม่ไหวเลย เหลือจะเชื่อ โอ้โหไอ้ที่พลังงานไม่มีสักชิ้น เชื่อมาก
Crashing waves.
ยังไงต่อดีอะ โอ้ยแล้วแม่งพอเลนแม่งเข้าถึงนาคอสกูไวมาก โอ้โห เลื่อนเหลือแค่นี้แล้วอ่ะทำไงดี สิบสอง ไม่ชนะเลยสักเวฟ
I'm crazy, like a fox.
I will see my destiny to the end.
The door to another dimension opens now!
Don't worry, I won't bite.
This
Water is the... Go on. Um...
I am the ghost one. Trust. Oh.
The flowers are cheering on my arrival.
อืม
Don't you think it's a sign?
ใส่สุดละ
Life. Such a... I am the terror of the seas!
ผมใส่สุดเลยเนี่ย
The universe unfolds around me.
ไอ้เหี้ยหนีตายสุดชีวิต เออ ไอเทมมันโง่มากเลยอ่ะผมบอกตรงๆบอกตรงว่าไอเทมผมโง่มาก มีดีแค่ชิ้นเดียวคือแรงเบเกอร์ กับไกอา นอกนั้นคือโง่เลยไม่มีพลังงานสักชิ้น และไม่มีตัดเลือดด้วยแม่งเลยต้องเล่นแบบเนี้ย หนีตายสุดชีวิตเลยอ่ะโอ้โหมามาว่ะ นะ
I am the Ghost Walker. As swift as the wind, as gentle as the forest.
Light is fleet. Victory
ม้าตอนนี้จะ
means truth.
จริงปะม้าตอนนี้ไม่ดี
Listen, I'm Krixi.
ไม่มีพลังงานให้อ่ะ
Light is fleeting. Darkness is forever.
โอ้ยเฮียเลือดเหลือสิบสองจะไหวไหมเนี่ยนาคอนไม่เกิดเว้ยอือโอเคพอจะแบบได้หือสักหน่อย คอมโบเราต้องเป็นอย่างนี้แหละนะครับต้องเป็นอย่างนี้เลยแล้วตัดเลือดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีผมบอกเลยถ้าผมไม่ได้บัตรอัพดาวมาผมแพ้ไปแล้วทรมานขอสมุดเขียวอันเล่มหนึ่งอะสมุดเขียวเล่มหนึ่งรู้เรื่องเลยสมุดเขียวเล่มหนึ่งให้ให้ม้าได้เล่นสบายเลยแต่ใจก็แอบกลัวโดนโดนดึงหลังเหมือนกันนะเนี่ยน่ากลัวว่ะ
Darkness is forever.
คือปัญหาเนี่ยแม่งคือเราไม่มีตัดเลือดเว้ยเราเลยต้องไปเล่นเพต้านาคอสไม่งั้นผมสามารถไปเล่นอะไรที่มันอาจจะง่ายกว่านี้ได้นะครับถ้าเราไม่ถ้าเราไม่มีตัดเลือดยังไงต้องเล่นนะเพต้านาคอสเนี่ยแต่ถ้ามีตัดเลือดเนี่ยสามารถเอาเพต้านาคอสออกแล้วเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้แต่เนี่ยไม่มีก็เลยต้องต้องใช้แล้วตอนนี้ก็ยัดบัตรไปแล้วด้วยไม่อยากเอาออกโอ้โหไอเทมเฮี้ยมากอ่ะเฮี้ยขั้นสุดอ่ะโอ้โหไอสัตว์มึงบ้าปะเนี่ยมึงให้กูเล่นยังไงเนี่ยโอ้โหแม่งเล่นนี่อะไรไม่ได้เลย
Hey, listen.
เฮเลนสองดาวก็ยังดีวะ
Thank you
ไม่มี ด้วย
for watching over me.
ผมว่าผมต้องขายไอ้พวกนี้แล้ววะหาแดกก่อน
Grow up, grow strong. Grow. Crashing waves and blood splatter!
อือหือตันสวยนะเทลแต่ว่าไอ้แม่งไม่พอว่ะโอ้ยวาระสุดท้ายของเองมาถึงแล้วอือหือยังไหวครับโอเคยังไหวมาเล่นไม่ได้นะไม่มีพลังงานให้มานะครับลงไปก็เป็นขยะเลยอะตอนนี้มาลงไปก็คือขยะเลยผมต้อง เออผมต้องพึ่งเทลด้วยมั้งเนี่ย เฮ้ยทำไมเขียววะ เอาละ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  มีม้าก็ยังโอเค เอ้ยแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้นี่เทลสตันสวยนะมากเลยนะเว้ย ถ้าไม่มีคิสซี่นี่ผมน่าจะแพ้ไปแล้ว
I'm crazy,
แต่ว่ายังไง
like a...
Victory
ม้า สมุดเขียวก็เฟี้ยวกว่า
means truth.
อันนี้ให้ นาคอสจะได้ลำไหม สักหนึ่งกลึบ ไป เต็มที่ของผมแล้ว ถ้าเพต้าสองดาวได้จะดีมากเลย อืมนาคอสลำสวย ม้ายังดีดอยู่ ม้ายังดีดอยู่ ม้ามันอะไม่ใช่ม้ากู ม้ากูตายแล้ว โอเคนะคะ สวย โอ้ย โคตรเหนื่อยเลย
What is my target?
พยายาม ปั้นหมากเขาที่จะปั้นได้นะ ผมต้องอยากได้เพต้าอีกตัวหนึ่งว่ะ
I'm crazy, like a fox.
เหลือกี่ตัววะ เหลือสองขยับหมากไม่ได้ด้วย
Hit.
ขยับหมากไม่ได้วะ เฮ้ย อยากเอาม้าไปอยู่ซ้ายจังเลย เพต้าไม่ต้องเอาหรอกอมยิ้มอ่ะ ผมว่าเทลอมยิ้มเฟี้ยวกว่า ให้เทลตีดูดเลือดไป สวยครับ timing ดีมากครับ จังหวะที่บอดัมครอบ คือแม่งตายพอดี อืม เป่าคมๆ มาค้ำให้อยู่ เทลอย่าเพิ่งตาย เออ โอเค ตายดิ เออ สวย สวยครับ เป็นหนึ่งในสี่แล้ว จุกรู ผมว่าตานิเทนไม่ได้ใช้นะครับ
Darkness is forever.
แต่ซื้อไว้ก็ได้ เผื่อได้แหวน
Justice reigns supreme.
อืม my god มา มาซ้าย มาซ้ายไม่ดีหรอก ผมว่า ขวาดีละ กูกูไม่มีแผงหลังอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไป เต็มที่แล้วม้าสองดาวเหลือแค่เพต้าที่ยังไม่สองเนี่ยถ้าไม่มีม้าขวาก็ลำบากอยู่นะเนี่ยดีแล้วที่เอาม้าไว้ขวา ดิดแล้วม้าอึ๊บโอเคสวยเพต้าเป่าบลืดเต็มเบ้าตาม้าครับ ม้าตายหนึ่ง ม้าตายสองโอเคสวย คิดชื่อใหม่ยังไม่ออก <laughs> โอ้ยทรมานจังเลยอ่ะ คือบอกเลยนะว่าไอเทมเราแย่มากเลยนะ แบบเหนื่อยอ่ะเหนื่อยเลยอ่ะ ต้องการเพต้าหนึ่งตัวว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าได้แหวนมาก็ไม่ไหวอยู่ดีเพราะกูเอาไอ้สองตัวนั้นออกไปแล้วนี่หว่า ซื้อเก็บไว้
Magic pervades everything.
I
Wanna see my new toy?
อ่ะ ลืมไปเลยว่าเอาออกไปแล้วไอ้ เซฟิล่าดีแลก ต่อให้ได้แหวนมาก็ ก็ทำบั๊กไม่ได้นะครับ ดีหน่อยมีไกอาเยอะอยู่ไกอาเรามีสามอันอ่ะ ก็เลยใส่ให้ สามตัวสำคัญได้อยู่แต่เรายังไม่มีตัดเลือดเลยนะเนี่ย เล่นโดยยังไม่มีตัดเลือดนะครับ สู้ element ยากถ้าไม่มีตัดเลือดสู้ element ยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไม่มีม้าเราตายไปนานแล้วเนี่ย อะไรเอ่ย โอ้ยทอยว่ะ โอเค ม้าผมเรียกได้ว่าฟูฟ่อง และไอเทมก็ยังโง่เหมือนเดิม โง่แบบไม่มีอะไรมากั้นโง่แบบไม่มี คำบรรยาย โอ้โหดีแหลก
Aim. Fire.
I am the Ghost Walker.
ผมรีหาเพต้าก่อนนะ
I am the Ghost Walker.
เหลือกี่ตัววะเหลือห้าตัวโอเค น่าจะได้อยู่
The, th- the thrill of battle. It's all I.
โอ้ไม่มีเลยว่ะ
It's all I have left.
ม้าชนม้าละ เทลตันเร็ว โดนตับตายเฮียสวยละ เนี่ยสู้ไม่ได้จริงด้วย element อะ เราไม่มีตัดเลือดมันสู้ element ยากมากเลยเว้ย เฮ้ยมาไม่ดีดแพ้แล้วนะ แพ้ละ โดนแช่เรียบร้อยเอื้อ คือคือมันไม่มีตัดเลือดมันสู้ element ไม่ได้เว้ย แล้วจังหวะเทนแม่งโดดเข้ามาตรงนี้เทลเรา stun ช้าไปหน่อยอ่ะมันก็เลยโดนสับตายไปก่อน เออเต็มที่แล้วนะครับสำหรับ combo ของเราหมดได้ที่สามอะถ้าได้ที่สองจะเฟี้ยวกว่านี้อีก ก็ หนีตาย นะครับ เออ แล้วก็เป็น combo เดียวกับที่ผมใช้ไต่ rank ขึ้นคอนด้วย เฮ้ย ทรมานจริงๆ ก็เป็น อ่า บิท เทลนะครับ แล้วก็เพต้านาคอสบวกกับวอลคาร์ด นะฮะ ใช้ใช้เทลแทนเทนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเราไม่มี item อะไรที่จะสามารถแบบ ให้เทนได้ใช้เลยอะเมื่อกี้ แล้วเทนเทนเต็มที่ก็ได้แค่หนึ่งดาวด้วย เมื่อกี้นะครับ แต่เทลอ่ะเรามี item พวกแบบสลิสติงอะไรอย่างเงี้ยกรงเล็บอย่างเงี้ยมันเยอะนะมันก็เลยให้เทลแล้วมันมีประโยชน์กว่า นะครับ ก็ต้องพลิกแพลงเอานะครับว่าเราควรจะเล่นอะไรให้เหมาะกับ item ของเรามากที่สุดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมก็ไม่ได้อยากเล่นบีทหรอกแต่ว่า item แบบนั้นถ้าไปเล่น combo อื่นแตกแน่นอน ส่วน Element เนี่ยที่เราแพ้เขาเพราะว่า Element เนี่ยมันได้เลือดมา สามพัน นะครับ แล้วช้างเนี่ยล้างสถานะให้รัวๆ เท่ากับว่าช้างเนี่ยคือ คือถ้าไม่มีตัดเลือดเอาไม่ลงแน่นอนนะฮะบ้านเนี้ยนะครับ แล้วก็ม้าชนม้ายังไง จำนวนหมาที่เยอะกว่าเนี่ยย่อมได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอย่างที่เห็นเนี่ยเขามี ซี ซี ทางด้านของแอสเซนกาด้วยนะครับ ม้าผมติดแข็งแล้วก็ล่วงเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆทางบ้านก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ว่า work ไหม และยังไงก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ